มันต้องยุครุ่นเลย 80 90
ว้ายพี่เบิร์ดพูดเลยเหรอ
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
พูดมาแล้วต้องรู้จักถ้าเกิดว่าเคยถ้าอยู่รุ่นนั้นต้องรู้จัก
อะไรกันน่ะ
เพลงพริกขี้หนู
เพลงพี่ขี้หนูโอ๊ยสมัยยุค80
โอ้
90เพลงเขาดังจะตายฉันชอบมากเลยเพลง
80
เอ้ยรู้จักจริงหรือเปล่า
เนี้ย รู้จักเลย
เพลงพริกขี้หนู
เพลงพี่ขี้หนูเนี่ย
ใครร้อง
พี่เบิร์ด
เฮ้ย
รู้จริงนี่หว่า
จริง
เพลงพริกขี้หนูพี่เบิร์ดร้อง
พี่เบิร์ดร้อง
เบิร์ดไหน
เบิร์ดเรสอนทอง
เอ๊ะพี่ไปพูดอย่างนั้นได้ไง
ทำไมอ่ะ
สะดุดทำไมเนี่ย
พี่ ไปพูดแบบนี้มันไม่เลิศไม่ใช่เบิร์ดเดย์สอนทองพี่
มั่วเบิร์ดเดย์สอนทองพระเอกลิเก
เออ
อ๋อเพลงลิเกเหรอ
หนูรู้จักของพี่เบิร์ดค่ะ
เพลงพริกขี้หนู
ของพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
ใช่
รุ่นมึงรู้จักเหรอ
อ่ะหนูเกิดทันหนูเคยทันเพลงพริกขี้หนูอ่ะ
แต่พี่เบิร์ดเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่รู้จักคนกลุ่มคนแก่รู้จัก
ใช่คุณผู้ชมรู้จัก
พี่เบิร์ดไหน
เบิร์ดธงชัย
เฮ้ย
มึงไปอยู่รวมกันเลยปะ
เบิร์ดธงชัยอะไรแล้ว
เบิร์ดไหนอ่ะ
รู้หรือเปล่าเนี่ย
รู้จริงสิคะคุณล้อเล่นจริงๆแล้วรู้จักสนิทกันเลย
เบิร์ดอะไร
พี่เบิร์ดธงชัย
แค่นี้แหละไม่ได้รู้พี่เบิร์ดธงชัยนามสกุล
แพรสุพัฒน์
แพ้สุพรรณบ้าอะไรพี่เบิร์ด อะไรกันนะเพื่อนมาแล้วแพ้
ชัยแม็กใจ
แม็ก
ใจ
อ๋อ
เบิร์ดแพ้สุพรรณอะไรธงชัยแพ้สุพรรณอะไรมึงอะอะไร
มึงนี่มึงบ้าปะเนี่ย มึงนี่ไม่รู้จักชื่อตัวเองเหรอชื่อมึงเบิร์ดธงชัยอ่ะ
ใคร
เบิร์ด ธงชัยแพรสุพัฒน์
ชื่อมึงธงชัย
ชื่อมึง
วาย
อ่ะ
ชื่อเหมือนดาราเลยโอ้โห
ทำไม ชื่อธงชัย ชื่อตัวเองซะแล้ว
รู้จักใช่ไหม
รู้จัก
พี่กินหนู
ได้ค่ะเพลง
มิวสิกไปเลย
จังหวะมันมากเพลงเนี้ยจริงเหรอ
ทำไมคุ้นๆจังวะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนี้
บ้าปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงร้องเพลงอะไรเนี่ยพริกขี้หนูไม่ใช่นะ
พี่กินหนูไง
พริกขี้หนูไม่ได้ทำนองนี้นี่มันทำนอง16 ปีแล้ว เออมึงบ้าปะเนี่ย
กูร้องเพลงพี่กินหนู
เออ
แล้วอะไรดนตรีตีอะไร
มันเขาตีเพียง 16 ปี 16 ปี
มันตี 16 ปี
อ้าวคนละเพลงเหรอ
เอาคนละเพลง
คนละเพลง
เฮียมาไงเนี่ย
มึงก็บ้าร้องไอ้เวร
บ้าเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้มุกนี้ไม่ได้เก็บแล้ว แล้วทำไมเล่นในศาลหาวะ
คุณจะบอกให้นะเวลาจีบผู้หญิงอย่าไปใช้เพลงสตริงจีบ
เออ
พยายามใช้เพลงลูกทุ่งเข้าไว้
เออเพลง
หนู
เก็บไปหมดเลย
หนู
เออ พี่หนู เป็นพนักงานเครื่องบินเหรอ
ค่ะเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
เก็บกล่องเครื่องบินให้ดูที่
มองไปกันเรือ
เวลาจะจีบผู้หญิงนี่ล็อก
ใคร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 
แมว
คนนี้
ใครคะ
ทอง เอาแล้ว
ช่วงนี้ของกู
อ๋อ ไม่แปลกหรอกที่พี่แม จะชอบเพราะฟันเหมือนพี่ต๊อบเลย เว้นวรรคทั้งปากเลยพวกคุณ
เออ
โอ้คุณ
นี่ มึงจะมีคนใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เลือกได้กี่หมูหนังได้
เหมือนกันเลย
เยอะฟันเหมือนกูเลย
ชอบ
โอ้
จ้ะ
เออ สนุกค่ะ
เวลาจะจีบผู้หญิงเนี่ยเขาต้องถามก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งได้หรือเปล่า
เออ
หนูร้องเพลงไม้ขันหมากได้ไหม
โอ้ไม่คันหมากหนูร้องได้
ไม้ขันหมากร้องได้
ร้องได้
พี่อยากฟังขอฟังสักเพลง
ได้เลยค่ะ
จัดให้พี่หน่อย
พนมหัตถ์นมัสการ
ตุ้งติงตุ้งเทงอีเวน มึงจะโหมโลงใหม่อีห่าเจ๊ก
ต้องร้องไงอ่ะ
เสียงเขาโหได้
หนูคุ้นอยู่ เสียงเขาได้ฟัง วังเวง แวว
หวานหวาน
สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามองเห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้อง
ก็หน้านองไปลงไปหลายป้องเลย
ชะเง้อมองโออนา แทบขาด ใจ
เฮ้ยใครทำหัวหน้ากู ใคร
เฉียวหน้าไปหน่อยเดียว
นี่ป่ะนี่ป่ะ
อะไรนะคะ
อีกสักเพลง
เดี๋ยวทุกเพลง
อะไรพี่